วันที่ 27 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 18:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ศาสตราจารย์ ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จจากโรงแรมที่ประทับ ไปยังภัตตาคารบาสเซอรีคูวิลีเย่ นครมิวนิก สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ซึ่งสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลิน ขอพระราชทานพระอนุญาต ถวายเลี้ยงพระกยาหารค่ำ เนื่องในโอกาสเสด็จมาทรงปฏิบัติพระกรณียกิจทางวิชาการ ด้านการวิจัยเคมีผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ ระหว่างวันที่ 18 ถึง 31 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้นายจิตติพัฒน์ทองประเสริฐ เอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลิน ถวายพระพรชัยมงคล และยกย่องพระเกียรติคุณ ถึงพระวิริยะอุตสาหะ ในการแสวงหาความร่วมมือทางวิชาการ เพื่อสร้างความมั่นคงทางยา ส่งเสริมระบบสาธารณสุขของประเทศให้เกิดความก้าวหน้า ซึ่งตลอดระยะเวลาหลายทศวรรษ ทรงนำการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ มาช่วยพัฒนาประเทศให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ โดยเฉพาะในการสร้างขีดความสามารถในการพัฒนายาของประเทศไทย ทรงวางหลักการและวัตถุประสงค์หลักในการวิจัยของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เพื่อดำเนินการพัฒนายาเพื่อความมั่นคงทางยา ทั้งยาสมุนไพร ยาเคมี และยาชีววัตถุที่จำเป็นในการรักษาโรคที่เป็นปัญหาสาธารณสุขของประเทศอย่างยั่งยืน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากนครมิวนิก สาธารณรัฐเยอรมนี